ถ้ายางรั่วจะปะแบบไหนดี และนี่คือปัญหาระดับโลกครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการเหมือนไม่มีสาระครับ และนี่คือ DCAR Channel ครับ ต้องคุยอย่างนี้ว่าเราเป็นโชว์รูมรถ แล้วรถของเราเนี่ยมีคุณภาพสูงมากๆเลยเดี๋ยวที่สำคัญนะรถเราแต่งมาพร้อมอยู่แล้ว โดนใจวัยรุ่นวัยจ๊าบอย่างพวกเราแน่นอนครับ และถ้าท่านดูอย่างใน YouTube ตรงนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไว้หน่อยเผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนไปที่พี่ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ว่าถ้ายางรั่วเนี่ยครับมันมีการแก้ไขหลายวิธีมากๆหนึ่งในนั้นคือการปะยางครับและการปะยางแบบไหนนะครับที่มันจะเหมาะสมกับเราและดีที่สุดสำหรับทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ว่าการปะยางมันมีกี่แบบและแบบไหนจะเหมาะสมกับเราที่สุดครับ มาเริ่มที่การปะยางแบบแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับที่จริงมันจะมีอยู่สามแบบด้วยกันอ่ะเราไล่ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับการปะยางสามแบบมีอะไรบ้างคือหนึ่งแทงตัวหนอนครับสอง steam ร้อนสาม steam เย็นเดี๋ยวเรามาจำแนกสามสิ่งนี้ให้เห็นไปพร้อมๆกันครับเริ่มต้นที่อย่างแรกก่อนเลยครับการปะยางแบบแทงตัวหนอนแบบนี้ครับถ้าหากว่ารถของคุณไปเหยียบสิ่งของมีคมจนทำให้รถของคุณเก็บลมไม่อยู่ในตัวยางครับไปเหยียบตะปูไปเหยียบก้อนหินแหลมๆไปเหยียบกระจกไปเหยียบตีนชาวบ้านอันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่น่าจะได้โดนรูตะปูน่าจะเป็นโดนรูลูกปืนนะฮะอันนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> อ่ะเขาจะมีวิธีการหนึ่งครับคือเอาตัวยางนะครับเป็นเศษยางเป็นเส้นๆนะครับวิธีการของเขาคือเขาจะมีเหล็กอันนึงแล้วเขาก็จะเอายางไอ้ตัวนี้ที่เราคุยเป็นเส้นๆนะครับสอดเข้าไปในเหล็กเหมือนสอยได้เลยเหมือนสอยได้วืบสอยเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับเขาจะไปอยู่ที่ตัวแผลหรือว่าตัวของยางนะพอดูเสร็จปุ๊บอะครับเอ๊ะมันเกิดรอยตรงไหนรั่วตรงไหนปุ๊บแล้วเขาจะใช้ไอ้เหล็กตัวนี้ครับที่สอยไว้แล้วสอยกับยางไว้แล้วเนี่ยนะครับแทงเข้าไปพอแทงเสร็จปุ๊บแล้วดึงออกมาไอ้ตัวยางเส้นๆที่เราคุยกันนะครับมันจะไปอยู่ในตัวยางแล้วแต่มันจะไปอยู่ในลักษณะที่ว่ามันจะไปอุดรูไว้แต่ไอ้ตัวนี้มีข้อดีมากๆนะต้องคุยแบบนี้ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เร่งรีบไอ้ตัวนี้ดีมากคือหนึ่งไม่ต้องถอดยางออกจากล้อผมไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องถอดล้อออกจากรถนะเว้ยแต่หมายความว่าต้องถอดล้อออกมาจากรถก่อนล้อกับยางนะครับที่มันติดอยู่ด้วยกันนะครับไม่ต้องถอดออกจากกันอันนี้คือเร็วมากๆสองคือไม่ต้องถ่วงล้อถ่วงยางใหม่นะครับแต่ข้อเสียของมันมีแน่นอนครับหนึ่งถ้าหากว่ารถของคุณเนี่ยนะครับต้องขับรถไปในขณะที่ต้องบรรทุกน้ำหนักเยอะๆไอการแทงตัวหนอนแบบนี้บอกเลยนะไม่เหมาะมากคุณอย่าลืมนะครับถ้าหากว่ารถของคุณมีน้ำหนักที่เยอะแน่นอนครับมันจะไปกดอยู่สองส่วนด้วยกันที่กดอยู่กับพื้นนะคือหนึ่งไปกดอยู่กับหน้ายางครับสองไปกดอยู่กับโช้คฉะนั้นนะครับไอ้กดอยู่กับหน้ายางเนี่ยสำคัญถ้าหากว่าเราเพิ่มน้ำหนักเข้าไปไอ้ตัวยางก็ทำหน้าที่เยอะขึ้นมันก็จะเริ่มดันลมออกเราเหมือนเป่าลูกโป่งแล้วเราเอาอะไรไปยัดไว้อะถ้าลูกโป่งเรามีลมและลมแรงขึ้นมันก็จะออกมาตามรูที่เรายัดไว้อันนี้คือเรื่องธรรมชาติที่ make sense มากๆและข้อเสียต่อมานะครับไอการปะยางแบบตัวหนอนเนี่ยนะครับหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมบอกได้แค่ว่าแค่เพียงบรรเทาดีกว่าแต่ว่ามันอาจจะมีรอยซึมรอยรั่วออกมาแต่มันสามารถทำให้เราออกจากสถานการณ์ยางรั่วหรือถ้าหากว่าเราไปอยู่ในที่คับขันจริงๆวิธีนี้ผมว่ารวดเร็วและใช้ได้แต่ถ้าจะใช้ถาวรวิธีนี้ผมยังไม่แนะนำนะครับ และในส่วนต่อมาครับการ steam ร้อนครับการ steam ร้อนเป็นการปะยางในอีกรูปแบบหนึ่งครับคือเอายางแผ่นหนึ่งกับยางอีกแผ่นหนึ่งใช้ความร้อนรวมกันให้ยางสองชิ้นนี้มาประกบรวมกันเขาเรียก steam ร้อนนั่นเองครับวิธีการของมันก็คือถอดล้อถอดยางออกแล้วเราก็เอายางครับไปเข้าในเครื่องเขาก็จะดูแผลก่อนอ้าวมีแผลตรงนี้ใช่ไหมเขาก็จะเอาตัวเจียครับเจียยางทางด้านในนะครับเจียยางทางด้านในตัวที่มันเป็นแผลรั่วนะพอเขาเจียเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะเอาแผ่นยางดิบแผ่นนึงครับมาวางกับตัวเหล็กความร้อนแล้วเขาก็จะมีเหล็กตัวนึงครับคอยหนีบเพื่อให้มันแน่นลงเป็นการถ่ายเทความร้อนจากตัวแผ่นความร้อนไปถึงตัวเนื้อยางที่จะแปะเข้าไปในแผลและก็ตัวยางที่เป็นกลมๆบางที่ก็นานบ้างเร็วบ้างก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เรียกว่าการ steam ร้อนแต่การ steam ร้อนนะครับมีข้อเสียและข้อดีที่แตกต่างกันออกไปเอาข้อดีก่อนละกันนะครับไอการ steam ร้อนนะครับมันทำให้รถของคุณรับน้ำหนักได้ดีขึ้นครับและแน่นอนเหมือนกันครับการที่จะเก็บลมจะอยู่ค่อนข้างถาวรครับแต่ข้อเสียของมันครับมันมีครับคุณทราบดีใช่ไหมครับว่ายางเจอความร้อนยางจะผิดรูปเนื่องจากว่ามันโดนความร้อนเข้าไปเลยทำให้ตัวยางผิดรูปอ่ะเริ่มเถียงแล้วใช่ไหมเฮ้ย steam ร้อนเนี่ยยางก็มีโครงเหล็กไงใช่พี่ผมก็ไม่ได้เถียงครับยางมันมีโครงเหล็กเป็นการซับอยู่ทางด้านในอะถูกต้องแต่ถ้าสมมุติว่าโครงเหล็กมันเป็นแค่โครงอะครับแต่ส่วนประกอบของตัวมันเป็นตัวยางแน่นอนครับมันอาจจะทำให้ยางบวมก็ได้ถ้าหากว่าคุณไปเจอร้านที่เขาไม่ใช่มืออาชีพพอที่ไม่มีความชำนาญพอเขาใช้ความร้อนเกินบ้างนานเกินไปบ้างอะไรเกินไปบ้างการ steam ร้อนก็เป็นโอกาสเสี่ยงที่ทำให้รถของคุณยางบวมได้ครับและอาการยางบวมจะสังเกตได้ไงครับรถของคุณขับไปมันจะสั่นขึ้นพวงมาลัยแล้วสั่นอย่างนี้ ลำดับต่อมาครับเปลี่ยนยางเถอะครับ อันนี้แหละครับเปลี่ยนยางแน่ๆแหละครับฉะนั้นครับการ steam ร้อนก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำก็คือว่าต้องดูร้านที่เขาเป็น professional พอเพราะมิฉะนั้นรถของคุณอาจจะเกิดความเสียหายเพิ่มเติมก็ได้นะครับ และมาถึงการประยางอีกรูปแบบหนึ่งครับที่เรียกว่านี่รอเรือเยอะเสียเหลือเกินลิ้นดีครับเป็นคนลิ้นดีก็แบบนี้ <laughs> พูดถึงเรื่องพูดแต่เดียวนะอย่างอื่นไม่ใช่นะคุณคิดเหมือนผมปะเนี่ยคิดว่าผมทะลึ่งนะ <laughs> มาถึงการปะยางอีกรูปแบบหนึ่งครับและนี่คือที่เรียกว่าการปะยางแบบ steam เย็นครับคำว่า steam เย็นคืออะไรคำว่า steam เย็นคือก็ตรงข้ามกับการ steam ร้อนนั่นเองครับ <laughs> ไม่ยากครับ <laughs> ก็คือมันไม่ต้องใช้ความร้อนเอาจริงแล้วถ้าย้อนกลับไปในอดีตครับการ steam เย็นเนี่ยคืออะไรการ steam เย็นก็คือการปะยางจักรยานนะครับจำตอนเด็กๆได้ไหมที่เราปั่นจักรยานแล้วยางรั่วเราเข้าร้านจักรยานแล้วเขามีแผ่นๆในกลมๆทากาวแปะเข้าไปอันนั้นเขาเรียกว่า steam เย็นครับนี่แหละครับเหมือนกันเลยแต่ณปัจจุบันนะครับเขาได้วิวัฒนาการและก็วัสดุที่ดีมาใช้กับรถยนต์แล้วหรือว่ายางที่มันใหญ่ขึ้นหรือว่ายางที่ต้องรับน้ำหนักมากขึ้นรับลมมากขึ้นนะครับไอยางชนิดนี้ที่เรียกว่ายางรถยนต์เนี่ยครับเขาก็เลยนิยมมาใช้ในปัจจุบันกันนะครับคุณเข้าร้านปะยางเสร็จปุ๊บร้านนี้ครับถ้าเขาหากว่ามีการ steam เย็นนะเขาจะเอาล้อของคุณถอดออกและเอาตัวล้อถอดออกจากตัวยาง steam เย็นก็จะแบ่งเป็นสองรูปแบบด้วยกันเอารูปแบบแรกก่อนนะแบบแรกก็คือเขาจะถอดยางออกมาและไอตัวยางที่อยู่ที่มันรั่ววิธีการของเขาคือเขาจะเอาตัวเจียครับเจียตัวยางตัวผิวยางทางด้านในให้มันเรียบก่อนเพื่อให้มันแปะตัวนี้เป็นแผ่นเดียวกันนะครับจะได้ไม่ต้องมีรอยขรุขระแปะแน่นกว่าเดิมนะครับเสร็จปุ๊บพอเขาเห็นแล้วว่าอ่าโอเคมันผิวเรียบแล้วจากการเจียมันเรียบแล้วเรียบร้อยปุ๊บเขาจะทากาวคล้ายๆกาวยางนะครับกาวยางที่ติดรองเท้าเราแต่ไม่ใช่นะคนละวัสดุกันแต่ผมพูดให้ทุกคนเห็นภาพไปตามๆกันนะครับเขาทากาวบริเวณรอบๆตรงที่เขาเจียนะครับพอเขาทาเสร็จปุ๊บเขาจะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้มันแห้งหรือว่าเอาแค่หมาดๆพอครับเสร็จปุ๊บเขาจะเอาไอ้ยางตัวนี้ครับมันจะเป็นยางกลมๆบ้างสี่เหลี่ยมบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ร้านนั้นเขาเลือกใช้นะครับเสร็จปุ๊บเขาก็จะยางตัวนี้ครับแกะแผ่นพลาสติกออกพอแกะแผ่นพลาสติกออกเสร็จปุ๊บไอ้ยางตัวนี้มันก็จะมีความเหนียวพอสมควรเนาะเขาก็จะแปะไปกับไอ้ที่ทากาวไว้อยู่แล้วพอแปะไปเสร็จปุ๊บแล้วมันจะมั่นใจได้ไงว่ามันจะอยู่วิธีการต่อมาครับเขาก็จะรีดครับก็จะมีเครื่องรีดรีดให้มันแน่นขึ้นกดเข้าไปให้มันแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นและก็เอาไป test ดูนะครับ test คือเราก็เอายางมาใส่ล้อเสร็จปุ๊บเติมลมเข้าไปแล้วก็ไปจุ่มดูในน้ำมีฟองไหมถ้าไม่มีฟองก็โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้วิธีการนี้ถือว่าดีแล้วก็ค่อนข้างเร็วที่สุดนะครับแต่วิธีที่สองครับเขาเรียกว่าเป็นการ steam เย็นเหมือนกันแต่ว่าเป็นการ steam แบบดอกเห็ดครับวิธีการนี้นะครับก็ได้รับความแพร่หลายในปัจจุบันแล้วนะครับจริงๆมันคือระบบเดียวกันกับการ steam เย็นทั่วๆไปนั่นแหละครับแต่ไอ้ดอกเห็ดมันเป็นวัสดุของตัวที่จะแปะเข้าไปเท่านั้นเองเราข้ามขั้นตอนเลยนะเขาก็จะเอายางมาเจียทากาวเหมือนเดิมนี่นะครับแต่วัสดุแทนที่จะเป็นแผ่นกลมๆครับคราวนี้มันจะเป็นแท่งเดือยแล้วแต่ในฐานของตัวเดือยก็จะเป็นแผ่น steam นี่แหละครับก็จะมีความเหนียวความอะไรแต่ระหว่างทางที่มันจะเดินเข้าไปมันจะมีท่ออันหนึ่งครับนำเข้าไปอ่ะวิธีการตัวนี้ครับเขาก็จะเสียบเดือยเข้าไปค่อยๆใช้คีมดึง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 เสร็จปุ๊บไอตัวฐานเนี่ยครับก็จะเข้าไปติดกับตัวยางทางด้านในแต่มันจะมีส่วนเดือยที่มันทะลุออกมาแต่ไอ้ส่วนนี้ครับเขาก็จะตัดออกเสร็จปุ๊บนะครับมันจะทำให้ยางของคุณนะครับไม่มีฝุ่นเข้าไปไม่มีอะไรเข้าไปในนี้คุณอย่าลืมนะครับไอ้รถของคุณที่มีการ steam เย็นเนี่ยมันจะแปะทางด้านในเพื่อให้เก็บลมแต่คุณอย่าลืมนะว่าไอ้รูตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันก็สามารถสะสมน้ำได้จริงไหม มันก็สามารถสะสมฝุ่นได้จริงไหมมันก็สามารถสะสมวัสดุที่เราไม่ต้องการเข้าไปอยู่ในนี้จริงไหมบางครั้งบางทีมันไปสะสมตัวยางข้างในก็พองก็ดันดันดันออกก็อาจจะเป็นไปได้ฉะนั้นไอ้วิธีนี้ครับแพร่หลายหรือว่าใช้ความว่านิยมในปัจจุบันนั่นเองครับมันเลยทำให้รถของคุณนะครับใช้งานได้ดีข้อดีของมันนะคือมันสามารถอยู่ได้นานสองไม่ทำให้ยางผิดรูปและสามครับมันสามารถรับน้ำหนักได้ดีไม่ต้องถ่วงล้อใหม่เพราะมันน้ำหนักค่อนข้างเบาครับนี่แหละครับข้อดีของมันแต่ข้อเสียอาจจะต้องใช้เวลาครับอาจจะต้องถอดล้อออกมาอาจจะต้องถอดยางออกมาข้อเสียของมันมีน้อยมากกว่าข้อดีฉะนั้นถ้าจะให้ผมแนะนำในปัจจุบันเลยนะครับผมจะแนะนำเป็นการ steam เย็นแต่ก็ต้องย้ำนะครับต้องเข้าร้านที่มีคุณภาพหรือว่าเป็น professional พอสมควรถ้าหากว่าเขาเองไม่ได้เป็นมืออาชีพยางของคุณหรือว่าวิธีการมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานก็อาจจะเป็นไปได้นะครับถ้าหากว่าผมจะแนะนำทั้งสามวิธีนี้แนะนำวิธีไหนแนะนำวิธีนี้เลยครับ และที่ผ่านไปนั้นนะครับนั่นคือการปะยางแบบสามรูปแบบนะครับแต่ผมจะแนะนำแบบนี้ถ้าหากว่าคุณมีรถหนึ่งคันนะครับสิ่งที่ต้องอยู่บนรถมีอะไรบ้างเอาจริงๆแล้วนะเรื่องของการยางแตกยางรั่วยางแบนนะครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนใช้รถนะแต่สิ่งที่จะต้องเตรียมไว้หรือว่าเตรียมความพร้อมไว้มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีสิ่งที่อยู่บนรถของคุณนะไปซื้อเครื่องไอ้นี่ครับเครื่องเติมลมแบบที่เสียบที่จุดบุหรี่ครับเก็บไว้ในรถสักเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งไม่แพงหรอกครับหลักร้อยถึง หนึ่งพัน บาทอีกอันนึงครับที่มันสามารถช่วยได้ชั่วคราวนะครับก็คือไอกระป๋องสเปรย์เติมลมหรืออุดรอยรั่วครับปรากฏว่าซืดรถของคุณนะครับก็จะสามารถเติมลมไปได้ชั่วคราวสามารถทำให้คุณออกจากสถานการณ์ตรงนั้นได้แต่ทั้งหมดที่ผมพูดนะครับหากว่าสาวๆดูคลิปนี้อยู่นะครับหากว่าหนุ่มๆท่านไหนดูคลิปนี้อยู่แล้วต้องขับรถยางแบนๆไปหาร้านที่ professional คำตอบคือไม่ต้องทำขนาดนั้นนะครับเราหาร้านที่สามารถทำอะไรก่อนก็ได้ที่ทำให้รถของเราเก็บลมอยู่ก่อน แล้วเสร็จปุ๊บเอารถของเรานะครับไปหาร้านที่เป็น professional ที่หลังก็ได้ถ้าหากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์คับขันนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณมีทางเลือกเอาแน่นอนแหละครับเข้าร้าน professional ได้เลยอันนี้ผมจะแนะนำนะครับเอาความปลอดภัยของเราเป็นหลักก่อนดีกว่าแต่ร้าน professional ล่ะครับต้องเป็นร้านไหนงั้นผมขอแนะนำที่นี่เลยครับ <laughs> ยังไม่มีครับ จริงๆนะท่อนนี้จริงๆมันต้องมีนะ ผมขอแนะนำที่นี่นะครับและนี่คือปอตอและนี่คือ B อะไรอย่างเงี้ยโอ้จริงๆเข้าได้นะครับจังหวะนี้เข้าได้เลยนะครับแหม เราจะขายให้อย่างแจ่มๆเลยครับแต่ตอนนี้ไม่มีนะจริงๆแล้วถ้าอยากสนับสนุนเราเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโฆษณาอะไรก็ตามนะครับรับหมดนะครับมาได้เลยนะพี่นะและนี่คือรายการเหมือนไม่มีสาระนะครับจริงๆแล้วจะมาในทุกๆวันอาทิตย์ครับบางอาทิตย์ก็ไม่ได้มาเอาจริงบางทีผมก็ไม่ได้ว่างไงต้องขอโทษด้วยนะจริงๆแต่ถ้าท่านอยากรู้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องรถที่มันฟังดูแล้วเอ้ยมันคืออะไรอ่ะมันยากสำหรับฉันเสียเหลือเกินคุณพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้นะครับถ้าหากว่าเราเห็นแล้วเออเฮ้ยเรื่องนี้เราสามารถพูดได้และเป็นภาษาง่ายๆเหมือนผมคุยกับเพื่อนอ่ะเหมือนพี่คุยกับเพื่อนอ่ะบางทีมันมีหยาบบ้างอะไรบ้างต้องเข้าใจนะแล้วเจอเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับกับรายการเหมือนไม่มีสาระในช่องที่เรียกว่า ท็อปที่สุดณปัจจุบันในวงการรถมือสองช่องนี้ครับ DCAR Channel ครับสวัสดีครับ เป็นไง
ใครบอก
กูบอกเองไอ้เหี้ยกูอวยไปก่อน
ปิดปิดได้หน้าหน้าเตะวะ
เออไอ้ไงสัตว์เออกูบอกไปก่อนเหี้ยกูกลัวเหมือนกัน